3, 2, 1, go.
โอเคครับวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาปรับตั้งนาฬิกานะครับ scoopy 2021 นะครับกับปรับตั้งไฟหน้านะไฟหน้าตัวนี้นะครับ scoopy 2021 เหมือนกันนะครับ มาเรื่องปรับตั้งนาฬิกานะครับให้เราเปิด scoopy 2021 นะครับสตาร์ทครั้งแรกต้องกดที่ตัวสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เปิดตัวเตาแก๊ส หน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวลาปรับตั้งนาฬิกาให้เรากดค้างนะครับค้างไว้นะกดค้างไว้เลยนะครับ พอตัวเลขกระพริบเราก็ปล่อยนะครับตอนนี้4 โมง 4 โมงก็16 นาฬิกานะครับ บ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4 โมงนะครับพอได้ตัวเลขปุ๊บเราก็กดค้างไว้นะครับ พอค้างไว้นะครับตัวต่อไปมันจะเป็นนาทีนะครับตัวนาทีมันจะกระพริบนะครับ ก็ประมาณ4 โมง 5 นาทีประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็กดค้าง ถ้าไม่กดค้างเราก็ปิดกุญแจแล้วเปิดใหม่ได้เลยนะครับอันนี้คือจบแล้วนะครับวิธีปรับตั้งนาฬิกา scoopy 2021 นะครับ แล้วก็มาปรับตั้งไฟหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอา กล้องวางไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะมันจะได้เห็นชัดนะครับถ้าสูงถ้าต่ำไงก็ปรับเอาละกันนะครับก็ใช้ไขควงที่อยู่ใต้เบาะนะครับเป็นไขควงแฉก นะครับแล้วเราก็เปิด ที่ตัวเนี้ย กล่องที่เก็บ โทรศัพท์มือถือหรือว่าที่ชาร์จตรงที่ชาร์จนะครับ มันจะมีกลมๆอยู่ด้านในนะครับอาจจะมืดๆหน่อยมองดีๆนะครับมีอยู่นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ แล้วเราก็แกะฝามันออกมานะครับเอานิ้วแกะไปเลยนะครับ นี่หน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับ พอเปิดออกมามันจะเห็นน็อตนะครับ น็อตขาวๆอย่างนี้นะ แล้วก็ไขควง แฉกนะครับเสียบเข้าไปเลย คอยดูนะครับ อันนี้ผมหมุนตามนาฬิกานะครับลองหมุนดูนะครับนี่ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะลงนะครับ แต่ถ้ามันสูงไปนะครับ เราก็ปรับลงนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ถ้ามันต่ำไปเราก็ปรับงี้ได้เลยนะครับดูขึ้นละ คือความสูงตัวนี้ครับน้ำหนักตัวรถนะครับมันไม่เหมือนกันคนเรามันน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับมันอาจจะมีสูงมีต่ำแล้วก็ลองปรับเองได้เลยนะครับ ปรับได้เลยนะครับ เห็นไหมสูงละนะครับ พอได้ค่าที่ต้องการแล้วก็จบเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาซะ นะครับปิดฝาที่มันล็อกไว้อะนะครับกดได้เลย แค่นี้เองนะครับเวลา ถ้าไฟมันสูงมันต่ำนะครับถ้ามันสูงไปมากนะครับมันเวลาเราวิ่งสวนกับคนอื่นเพราะมันเป็นไฟ LED นะมันค่อนข้างจะแยงตาคน รถขับสวนนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันสูงไปเราก็ปรับลงนิดนึงนะครับไม่ได้เรื่องยากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับผม
3, 2, 1, go.